ดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการหลักเล่ตองติ้นก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมแล้วรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตท่านผู้ชมกันแล้วสวัสดีหลงวัดกันนะครับสวัสดีสวัสดีกับหลักเล่ทองติ้นใช่ไหมจำได้เลยนะเอาเปิดไปที่เพรงกเนี่ยบอสวัสดีครับอธรรมดาแล้วพูดเรานี่มัน มันเป็นหมุกตีไว้ตัวปาตออ๋ออ๋อเป็นเป็นหมุกกับเป็นน้องับเป็นหมุกไม่มีไรแต่ลับแต่แกไม่บอกว่าแกคี่ลืมแต่ผมไปทำกันวันนี้ได้ปลอดจิดตึงตัวเองจับตึงตัวเองิตตึงตัวเองของไปนี่การวันนี้เยอะๆเป็นเยอะๆวันนี้ครับอ่าบางบุรีโลมาอายุตีมูตีซีตำบลบางกลับอำเภอบางกลับจังหวัดสงขลาครับพื้นที่ตรงนี้ในวันทีซีวันตีห้าผลิจิกานี สองปันหากกจะมีห้านประเพณีแข่งเรือนะครับก็คือทางล่างเราเนี้ยคลองเนี้ยคลองไหนบางนี้เนี้ยก็่างี้ครับจะเป็นสถทานทีแข่งเรือประจำปีนะครับผมเองก็ได้รับข้อมูลจากโซโจที่ละวุดเรื่องสีนะครับบอกว่าเนี่ยโซโซโจโซโจอังกี่บางคำรับปัจจุบันเนี้ยแกก็ได้ส่งข้อมูลไปให้ ว่าวันที่สี่วันที่ห้าพลึกกิกายโพศทรงปานาโยลอกสิพกเนี้ยที่านนำวัดบางนี้จะมีการแข่งเรือประจําปีนะครับและก็ใด้มาช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อส่งข้าวเนี้ยไปให้พี่น้องหนักเทียวนักทรงเทียวหรือว่าเมกาเมฆายในวันที่สี่วันที่ห้าพึกสกิการีมาเทียวกันที านามวัดบางยี่กันมากๆมากครับใครเป็นเจ้าภาพอโบโจรวมกับอโบโตบางกรัม,ม,มนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดอานนะก็แปลว่าน,นายกไปเจนมักสุวรรณครับรายการ็จเจพื้นที่การเรวุจเรื่องซีเรื่องซีนะครับหรือว,วัดอีกนามหนึง่งเสด็จดาวุฒดาวุฒนะครับ่อเดียกับผมเลยที่จำเหม็นที่เ่อเดียกับผมดาวุฒเหมือนกันนะครับบางบุตรบุตรปันอดัมครับคือเนี่ย เป็นโซโจรุ่นไหมที่เข้าไปเทนอ่าโซโจที่ได้กึ้นอาโไปช่วงก่อนที่ไปลงไปโซโซไปเป็นไปจำม,มักปูเตนไปจำม,มักปูเตนนะครับ <c oughs> นะครับโซบโซจดาวุฒิก็คือได้มาทำหน้าที่แทนตรงนี้นะครับการนี่ก็คือเป็นโซโจคนหนึ่งที่ได้โรแจักแล้วและก็ได้ได้หนังปูดคุยห้าลือกันในเรื่องของการประชานานครักาแกเองก็ <c oughs> ไปถูกอบตนะครับไปถูกอบตถูกตำบลที่ต้ามาดตะต้านานทีข่างข่างคา,า,าข้าจากโซโจคนขโคนกระทือว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะเดินทางการเมืองเพื่อข้าวถึงตีนองประชาชนเนก็ปัฒนาทองทิ้นให้มีความจเจริญลุงเรื่องให้มันเหมือนกับที่ว่ารายการคงโงลง หลักเล่ตรงทิศหลักเล่ตรงทิศหลักเล่ซอจโอหลักเล่ซอบโตหลักเล่นายกหลักเล่กำนันในบ้านนะครับรายก็หลักเล่เผื่อี่จะซื้อซันมมโบอกปีนองที่กาลังติดตามรับจุมรับเล่รับเล่รับเล่กลังตรรายการหลักเล่ตรงทิศในคณะนี้นะครับในเรือ เรืองานใหญ่น่ะถ้าว่าเล่งถึงการแข่งขันเรือถ่ายยี้ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับรีบร่กองบางยีนี่แาวที่ผมได้รับทราบข่าวๆมาที่ผ่านมาที่ตามข่าวๆกับหลว,ว,วงวัดกับ,บงานใหญ่นะงานใหญ่ของของปีนองที่นี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นนั่นที่ท้างอบโจโนเนี่ยก็ให้ความสําคัญเพราะพื้นที่ตรงนี้อบโจโอเองก็ให้ออกประมาณมาก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะให้เป็นตลาดน้ำอีกแห่งหนึ่งของอาเภอบางกลับเหมือนกันนะครับแต่ที่นี่เนี่ย ตอนนี้ปีเล็กนี่มีพอขามเม้ายมาขายขายกันคือคักนะคือคัก<า>คร<า>ับริมโนอันนี้ริมน้ำริมคลองวันนี้อพอมาช่วงรังนี่ก็เมื่อวานแล้วกับช่วงเศรษฐกิจมั่งช่วงโควิดติ่ผ่านมามั่งก็ทำให้พอขามเม้ายหลายๆคนก็ต้องหยุดปรับกันไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเมื่อว่าเป็นน่วยห้านที่เขาสนับสนุนมาแล้วเนี่ย พันปลืปล้มๆก็ไม่มีอะไรตีใจมาหยุดยั้งในเรื่องของการหยุดฉากไปเลยนะครับยังมีการหลืดไล่ไปในเรื่องของประเพณีเรื่องว่าทธรกิจกรรมอืม่นๆนโตนะครับ,บเราอยักดโรูเหมือนกันนะครับว่ารายละเอียดหน,นัอกนนะอะไรพี่ไพ่พีพ่พายนี่มาจากในมังในเหมือกไรรายละเอียดตรงนั้ก<ะ>นก็ไม่มีแต่ว่าทลี่ได้รู้มากว่าประมาณห้าสิบ ลำเรือมาแข่งขันกันห้าสิบลำส่วนมีประเปีในมังนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมกันเองมาเล่กันเองแต่เรื่องอื่นไม่รู้ก็อีนกอีร้อยไม่รู้แต่กูทุกร้อยนี่กูทุกทุกร้อยเน่กูทุกมันได้เล่งกนี่แข่งเรือนี่จัดกูกูทุกคนบานเร็บไหมคนตายไหมคนบางเรื่องไหมไม่แน่อยใจครับไม่แน่ใจแต่ว่าจำใจมาแต่เน้นนี่แต่ว่าเป็นกูที่แข่งเรือแล้วจัดได้เล่งกหนังไม่ติดนี่ครับ ครับนั่นคือบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับวันที่เซวันที่ห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับที่บริเวณฐานนามอ่ากลองบางยี่อำเภอบางกล่ำนะครับฝั่งนี้บางกล่ำฝั่งโนอ่าควรเนี่ยงอย่างอ่าเปิดควรเนี่ยงท้องอำเภอนะครับโอเคแต่ว่าคือคือคล้องบางยี่อย่นั่นเองนะครับตีดกันกว้างแต่ความเป็นพี่น้องตรงนี้นะครับอ่าลงวัดอ่าเดี๋ยวว่าเมื่อกับบ้านเดียวคือบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันเลยนะครับรายก็คล่องดีมากนะที่นี่ที่นี่คล่องดีมากครัต่อว่าอ่าแต่ว่า โค้งไม่ดีอนมันมันจะไม่คุ้มเลยนะเพราะฉะนั้นทีนี้มีกค้งดีมากกว่ามันคุ้มมากโค้งคุ้มมากนะอ่าลูกนี้ยังโค้งลูกโตกับค้งโค้งเลยนะลูกโตลูกโตดีป๋านี่ก็ก้องเราเด่นดีป๋า็ค้งเพราะว่าทีนี้เขามีการห้ามโงงห้าปลากันนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วับผมเองก็เคยมาประชาสัมพันธ์อยู่ที่บางบางเลี้ยงครับอ่าบ้านใหม่เลื่อนเดิมของผู้เขา นะครับอยู่เก๋ๆวัดบางเลี้ยงเนี่ยกาเป็นอยู่นี่ป่ายางแล้วก็มีการปลูกเพ่มีการอนุรักษ์มีในเป้มีในเลื่อมีข้างบนบนบล็อกก็มีรดถ้ามาดข้าไปชิมได้ไล่ไล่ลูกเบลโดยเพาะเล่าไดเอาวัดตู้ดิบตรงทิ้นเหมือนกันนะครับกาวางวางผลประจานี้เดี๋ยวก็เวไปกินข้าวที่บ้านใหม่เดอนเดิมของกูกองได้อ๋อบ้านใหม่เดอนเดิมนะครับบ้านใหม่เดอนเดิมแกงซ้อมยัง ย่างปล่กเก่งอ่าลจะปลปลาปลาจากเนี่ยปลากรปลากรเองปลาเปก่งส้มปรากดอย่ปกไอูู้ก็ไดเลยนะเปรี้ยวๆตัวเย็ดเย็ดช่เมได้เร็วเอาละลูกเข้าขั้นอูกเก่ง้าลูกงเ้าขัน มาเลยไกวาจากโรงก็รู้ดียรับรัวก็อ๋อพวกเราดักขึ้น <c oughs> ทะเลหุ่นทะเลเลยนะครับไม่ครับอะไรอะไรกันหลังในตองทิ้งน,นะครับหนักชิมท่างเพศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงวัดนะครับหรือว่าบังบุตรหรือว่าจะเป็นานายจบนะครับ<ช>ป้ายเทคนิคบอกอ๋อบ,บริหารการป้ายเทคนิคนะครับตัดตอนู้นนี่นั่นนะครับไม่ก็หนักชิมท่างเพศแล้วก็เนี่ยเราชิมชิมข้อกร้อยๆน<ช>ะครับในพิษพ่นจากริมคลองจากในคลองจากในเล่เล่ทราบช่วงคล้านะครับโดยเฉพาะงาน แข่งขันเรือนะครับแข่งแข่งเรือในวันทีเซวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับที่บางยี่แห่งนี้นะครับองค์การบริหาร่วจังหวัดกับเป็นเจ้าภาพนะครับนายกพิจิตรมักสุวรรณนายกอบตนายกบุญเจร์นายกกาลยาสิริโอ้นายกบุญเจร์นะโอ้นายกบุญเจอร์ไม่นักชิมเหมือนกันนักชิมนะแต่ว่าไม่กินแต่กินไม่มากนะ เจ้าชิมค <Off> ือไตรงนั้นน่ะนิ่งได้จะก้องบานเยอะเลยไม่ติดตับรื้อนะครับเต่อยกับอาทิตย์ตะนายกนายกบุญเจริญกาลญาศรีนี่นะครับอดีตข้อโจบางคำอดีตข้อโจเหมือนกันเจ่าข้อโจเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองมหาชนนะครับจนมาลงตำแหน่งนายกบางกคำดูแลบานเกิดแกว่าแกไปเป็นข้อโจ้มันขับรถกลยไปถึงกรุงลางเหนื่อยเหนื่อยปุ้ง กับในกับเจอกันเงืยพุ่งคือนี่นี่ผมผมบอกตรงไหนนะครับระวัดคือความอุดมสมบูรณ์ของเนี่ยบางกลับตองทิ้นนะครับไม่ว่าข้องดีข้องกิน ที่บางเรียงบางยี่ตรงนี้นะครับอำเภอบางกลมอำเภอกวนเนียงเนี่ยตัวช่องตั้งคลองนี่นะครับ,รบพี่น้องครับมีขลองดีขลองกินมากมายทีเดียวนะครับวันนี้เจ๊ไดายนะครับเอาปลาหมาบอกกล่าก,การทิพย์เกี่ยวกับเรื่องคลองการแข่งขันเรือก่อนนะครับแข่งขันเรือกแค่นั้นเองแต่คล่อ,องดอีบางราีบางนี่ <laughs> <laughs> บางยี่ <laughs> อ่ายุ่งไงดีนะครับก็ดีรีออ่ิไม่ได้เลยนะครับบางยีนะครับบางยีอ่ามีข้อดีมาก,ก,นนกครับพี่น้องครับข้อดีข้อดีด้วยคนดีด้วยนะครับที่นี้อ่าการเล่โครงน้ำใสน้ำสะอาดนะครับพี่น้องครับค่ไม่ไม่ตที่นี่พี่น้องพี่น้องประชาชนที่นี่เนี่ยเขาตื่นตัวในเรื่องของการหลักลําโครองนะครับก็มีอันนี้เราแล้งกันตรงๆเลยว่าเมื่อที่นี่เรามีซื้อยู่ค้นกับพีวิชัน ช่วยชูใจเนี่ยแกก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นซื้อที่ว่าพยายามนำพาพรักดันสิ่งดีๆเข้ามาในโครงบางอย่างพอสมควรอันนี้เราเล่นกันด้วยความหลักโดยความว่าเราเป็นซื้อด้วยกันนะครับแกบัก์กับพลประกาศนี้ถึงนี่มามามาได้เมียทีนี้มาได้เมียทีนี้มาพักรักมาพาลเราเข้มยางดีดักเมืองค้นดากเมืองค้นบรรยากาศแบบนอย่นี้รักปัจจันอยู่นี่โอ้ยทำมาทีนี้ไปได้ไม่รอดเป้ครับพี่นเทาพอเราก็ทำดาตี้อยงนี้ไปไม่รอดเลยนะครับแจ๊ดติดติดติดอย่างนีเหมือนกันเออ ทีนี้เนี่ยถ้าวว่าใส่นายกบุญเจอกัลยาซีดี้เกต้องลบมาพัฒนาตรงทินดีบ้านเพราะแกบอกว่าแกไปเป็นข้โจนแกหนังรถมันนื้ยพุ่งเพราะแกนั่งอยู่ไล่ปีเร็วรับจายทีนี้มันยังมีประเด็นอยู่ว่าทีนี้ยังไม่ได้พัฒนาอีกไล่เองอแกก็เลยมาทําหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่นองเพราะว่าแกนี่ประธานได้ถูกแบบคือใกล้อกับ การได้น่าใจโจโจกับประา,า่านไดเพราะว่าแกอยู่เป็นหนักการเมือง,งท้องถิ่นมายาวนานแกก็มีเกียเสียงในคุณนำความดีติแกได้สร้างไหวามากคนกันละคือเปลือนเปือนมาก บวกหมากจ่าบ้านไม่ต้องเล้งนะครับเรวัตข้อหลองให้ทันได้เป็่นให้มาดูเล่ให้เป็นเศรารักให้เป็นผู้ใหญ่งก้องอบตให้เป็นผู้ยิ่เอ่อก้องตั้งคมตรงนี้ครับนี่คือข้าโย่ทักิศไม่กี่วันหรือไงไม่เล้งคือไม่ไล่เตกเรคือคือไม่คนนี้ไม่ไม่ต้องเล้งต้องได้หมานะครับโอเคคนปู้น่อยก้าวผู้น่อยนะครับอีป่าวาปืออีปัตนาอีจุ้ยได้กระท่ำได้เนียได้ในครัวมีตรงนี้คืองายงนะครับนี่คือบุคลิกของ ต่อโจเอ่อนายกนายกเจอกัลยารีนะครับนายกอบตพุ่มเด็กติดบังกล่อมเออพุมเด็กติดต่อโจติดอโจนจ่ายกับนี่คือเราดินท่าเราเราดินท่านายกอบตบังกล่นะครับแล้วกาดูจะาปอการดินท่าตอโจไปเด้งนันัดปลายเลยวคัดปลายคัดปลายเล็วนะคัดลายเ่็วอโจตีมากับการเหลือซ้อมนะครับจืออ่า เดียท kind of ี่ละบทที่ละบด้อที่ละบทเรื่องซีนะครับนี่คือเรื่องหนึ่งกระจอปุ่มปุ่มก็มีเรื่องราวต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวฮาลาลนะครับการท่องเที่ยวที่ที่ที่เป็นไปตามวิธีของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับโดยเฉพาะการในความสําคัญในส่วนของ ้องทิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรือว่าเป็นอบจหรือว่าจะเป็นทางรัฐบาลนะครับระท่วงตองเทียวในการกีฬานะครับแล้วก็โดยเฉพาะทางพวกไก่พวกนี้ประวัตินักตองเที่ยวที่เข้ามาในบ้านเราในทางภักใต้นะครับและการสถิติมาร์่สุดก็คือนักตองเทียวจากมาเลเซียนะครับลวงวัดครับในตรงนี้นะครับกรรมกรรมไม่ความว่าเป็น การเอาจริงเอาจังนะครับโดยเฉพาะทางสำนักง,งานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสขุขราชนะครับคือฮัจยีสักรียาบินซะเละไดก็คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ได้มีการต้อนรับนักวิจัยนะครับนักวิจัยทางด้านการามาตรฐานการต่องเที่ยวฮาลนนะครับได้เข้าพบทางด้านประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุขราชรวมไปถึงสมาพันธคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด15จังหวัดภาคใต้นะครับมา อ่าพบกันมาห้ารื่อกันกับหนักวิจัยนะครับอ่าในเรื่องรับสาบว่าฮาล้านปันปื้อนะครับจะจัดระบบทางด้านการตรองเตรียมฮาล้านปันปื้อโดยเฉพาะเนี่ยอ่ชุมชนริมริมเรียกว่าแถวนี้ก็คืออ่าตีบางกลาเป็นเป็นชุมชนเป็นตองทิ้นริมอ่าทะเลสาบ่งค้าะทะเลสาบประเทศไทยก็เรียกนะทะเลสาบ่งค้าเดียวปะตะลูกหน่อยเฉย น่าขอดน,น้อยใจยพราะฉะนั้นคณะนี้ครับพี่น้องครับาการตรงเทียวฮาานติดทุกขับเคลื่อนพลักดันนะครับการนำเสนอจากาสมาคมาธุรกิจการตรงเทียวฮาลานไทยอาเซียนนะครับนายกอัยดาอุเจะนะครับได้นำเสนอการทุกข้านับจาก อตองทิ้นและก็โดยจะพอสถาบันฮาล้านคองหมาอะยสนุนัขหนักริ้นทีมงานหนักวิจัยนะครับไล่สถาบันไดกับผอบผ้ารือกันออกเบบจะเป็นปันผือเแบบจะเป็นปันผือกันตรงเทียวร้านเส้นทางผ้าหนักตรงเทียวตอนนี้ไม่ใจะจะพอมาเย,ยอยะแยะก็ไม่ก็บ่าเขาจะมาตรงเทียวทีเนี้ยที บางนี้บางเรียงนะครับบางกลัมนะครับหรือแม่มทมค้องโรควัดนะครับมีข้าวล้ำข้าวล้ำพี่นงทํากันออกโอ้ร้อยทีเดียวข้าวล้ำแม่มทมนะครับเราจะไปชิมกันเราจะไปชิมนะเรา <ไป S 1> จะไปจิชิมนี่คือเพราะฉะนั้นนะครับาการตรงเทียวล้านติดตามต่อไปเช่นกันนะครับจะรายการหลักเล่ตรงทิ้นเราจะไปหลักเล่ตรงทิ้นตีข้าวในโครงการนะครับในโครงการ เส้นทางาเส้นทางท่องเที่ยวฮาลานในโอกาสต่อไปนะครับนี่มาฝากกันสาวนี้คนในวันนี้นี่คำตำรุบสำ,สำรุบนะครับ,บ,บพอดีนนอตัวเลขเรื่องเรืืองของการท่องเที่ยวเนี่ยแต่มีนาย,ยกสมาคมอืส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมฯ้าก้ามากันนะครับก็คือสันจะรุ่นแกว้วจีศักนาย,ยกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมฯ คือตัวนี้เนี่ยมันติดตัวเลขเดียวนี้ตีว่าพี่น้องหนักจงเกี่ยวจากมาเลเซียสิงคโปร์ใกล้แต่ก่อนนี่เคยมีปญห้าเกี่ยวกับเหลืองรถคือรถชาวมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยไม่สามารถออกจากจังหวัดสงขลาได้สาเหตุก็คือโทษล็อกอยู่ในโคระเบียบในโคกฎหมายตีว่ารถ มาเรซสิก้กระปุที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถ้าเข้ามาทางดนถ้าโดดต่าง้านประดังก็จะอยู่ในจังหวัดสงขลาอย่างเดียวออกไปจังหวัดพัตุลุงจังหวัดสตูลจังหวัดหลังหรือจังหวัดไกลเคียงนี้ไม่ได้นะครับถ้าจะรุ่นเนี่ยกับทีมงาน,น <ะ S 1> การท่งเทียวนาคนหรือว่าน่วยงานของภาคเอกชนรายได้รายได้คนเนี่ยเผื่อที่จะห้ารื้อกันในเรื่องนี้มาปล้ำกันมาหน้าแล้วนะครับตั้งแต่อยู่โคโซโชเข้ามาไม่ไม่ตอนนั้น กับลำพมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปประชุมรวม,มกับคณะนี่มาหล้วเหมือนกันนะครับเด็กว่านายกจะรุ่นแกว้วจีศัพ์เนี่ยส่งข้อมูลนี่มาเพราะว่าวันที่สิบแปดตีผ่านมานี่โซโซ,โซลมเย็นคํานุลักโซโซปัตลุงเคซ้ำ ได้อ่ลมยินลมอรรมรมทั้มอรรมที่ตัวที่ลมท่้มรมทั้มันพันดีครับพันดีเราต้องช่วยกันเถิดนะครับที่บ้านเราลก็รอมทั้มในตัวผู้เราใดครับหลักเลยต้องดิ้นเพราะฉะนั้นแกเนี่ยในเอาเหลืองเล่าเล่านี้เนี่ยไปเล้งในเสื้อผ้าอืมใช่พอเล้งในเสื้อผ้ากันหน้าไหวข้าไปตึ้งลูกฟูบริหารประเทศมังนะครับที่นี่เด็กวัดซื่อเนี่ยนายกจะรุ่นกับส่งข้อมูลหมายผมว่าเอ็นหวารัฐบาลค่อยเคี่ยวเร็วแต่อีเคี่ยวบันพลืนนั้น ผมกะยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะโทรไปสอบถามเลยกับซ้ำผ่านนายกสักทีหนึ่งนะครับนะยาหน่อยๆจะได้รููว่ามันเคี้ยวแบบน้อยเคี้ยวเคียวดับดับเด้งเด้งไม่นะครับอ้อยจันเลยผมอ้อยจันเลยนะครับเราผมผมจะมีไม่กันนะครับติดปีนดองบอกเราคเสียเล่าจะได้ในควางเสี่ยงจากนายหยกจะรุนนะครับในความเสี่ยงนายกจะรุนตีจะต้องการให้ต้องการให้ต้องการให้รถบัส หรือว่านำหนักตรงเทยวจากมาเลเซียนะครับไม่ใค่ว่ายุกันแต่ัดเยอยใช่งหรือวายุกันแต่สงคล้านะครับให้ให้ไปจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับตรงระวัดกำลังติดต่ออยู่ครับสวัสดีครับท่านนายกสมาคมครับสวัสดีนครับครับตอนนี้ผมกำลังหงเน่รายการข้าวอยู่รายการเล้งถึงเหลืองที่ทันได้ส่งข้อมูลมาตอนนี้นะครับนะที่นี่อีสวดที่ว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแบบไหนกับท่านนายกับ เรายังไม่เกี่ยวนะฮะก็ค,คือว่าฮะมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าหลังโควิดนะฮะเราต้องเที่ยวมาเลเซียนี่ข้ามาเยอะครับแต่ว่ามาปัตตุนตมานครน,นะฮะมาจังหวัดต่างถเข้ามาไม่ได้นะ,ะข้ามาไม่ได้ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมยังอยู่บนเดิมนะครับครับต,ตรวนี้ก็คือว่าผมใช้ฐาน,นะสมาคมนี้นะฮะครับ มีแนวสื่อถึงจดหมายให้รัฐมนตรีขออนุเคราะห์ว่าดูที่ว่ามันผ่อนทันได้ไหม่อนพานเหมือนกับอ่ 5, นะบอนปีห้าเจ็ดนะฮะตอนบตาก่อนปีห้าเจ็ดนี่คือเคยผ่อนพันมาเป็นสิบสิบปีเนาะว่าประัดมาดเลเซียนี่มาถึงขนาดใหญ่มาถึงสงขาเนี่ยขอใบผ่นทังเข้ามาอนมานาคอนเข้ามา าปัตธลุงไปตางไปภูเก็ตได้ครับหลังจากปีทีาเจ็ดเนี่ยก็คือว่ามีประกาศของสงขาเนี่ยก็คือว่ากายเป็นมังขอไปผ่านทางไม่ได้แล้วถึงกับปัจจุบนันนะเนาะครับผม,อมตอนนี้ว่าก็ตอบนโยบายของรัฐบาลนะนะครับว่ารัฐบาลนี่อเอาเกี่ยวกับจะปีวีซ่าให้คนจีนเข้ามา ให้เอาเอากันทองเอาเอากันท่องเที่ยวมากระตุต้นเศรษฐกิจครับแต่ว,ว่าสงขขาพัทลงุงนคร่ังไม่มีคนจีนอยู่แล้วครับก็คือว่าอยากให้อนุขออยากให้เราทำาอะอรอันดุขขอเห็นใจแตห,หลายจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวจากมาอย่าติดตรงนี้ที่ว่ารถมาเนี่ยก็คือเขาเอาเงินมาใช้ ที่ประเทศเราเนี่ยนะครับก็คือว่าท่านจะออจตะสงขาไม่ได้ก็คือก็ยื่นไปให้ในายกรรฐมนตรีก็ให้ไปให้ผู้ใหญ่ไปพิจารณาดูครับว่าอนุเคอะได้ไหมผ่อนผันได้ไหมถ้าผ่อนผันได้นี่มันทําให้เศรษฐกิจท่องเที่ยวนะฮะ่ามีเงิน,นสัพเป็นร้อยร้อย,อยล้านนะฮะก็คือว่า ตรงนี้ก็ช่วยเพื่อพัฒนลงในนครอย่างเช่นตงัตงกระบี่ก็นักท่องเที่ยวับไปถึงภูเก็ตกับสุราษฎร์ด้วยแต่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าก็ต้องดูที่ว่าผู้ใหญ่สุดท้ายนี่จะทำยังไงครับครับผมแต่ตอนนี้ยัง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 ไม่เปิดล็อกทอี่ครับผมอ๋อครับผม คือตอนนี้แต่ว,ว่าหลังจากที่เราประชุมกันเด็กยกุโคโซชต้งแต่เด็กนู้นนะครับน,นายกยังยังยัง,ยงไม่ไม่สามารถรถใด,ด,ดที่เลยนะหลายปีแล้วครับครับได้ปีแล้วตรงนี้ที่นายกพยายามพักตั้งมาไปีแล้วลว่าวเอาแค่สี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้วนะฮะครับก็คือว่าตอนนั้นที่ประ,ประจุะชุมกับคอสอชแล้วประชุมกับผู้ว่าจำจำอาผู้ว่าพัทลุงนะฮะครับถึงตอนนี้นะฮะก็คือว่าเมื่อขับมา มันไม่มีใครขับเคลื่อนตรงนี้บล็อกตรงนี้ให้ได้อครับผมแต่จริงๆแล้วก็คือว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่แหละนะฮะตอนนี้ว่าจากนี้ไปก็ออกให้ผู้ใหญ่ทํางานไปครับแล้วก็อาจจะมันมีคนเห็นด้วยอาจจะไม่มีคนเห็นด้วยแต่ว่าอาจะมองภาคใหญ่จะช่วยเศรษฐกิจปัจจุบนันนลนะครับก็คือว่าเคยผ่อนผ่านมาแล้วนี่เคยผ่อนผันมาเป็นสิบสิบปีถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้จะโอเคีว่าเราต้องการท่องเที่ยวตรงนี้มาช่วยหลายๆจังหวัดตรงนี้ผมก็ขออนุก็ไปรัฐบาลตามหน้าที่ครับโอเคครับผมขอบคุณนายกมากนะครับที่ได้ผูดนกันเข้ามาในวันนี้เพื่อที่จะได้รููข้อมูลข่าวสั้นเพิ่มเติมนะครับพอดีกำลังจะคุยกันได้ครับขอบคุณมากครับทนายกครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับนี่ก็คือนายก สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดัทลุงชื่อชื่ออะไรครับนายจารุนแก้วจีตนะครับครับกะกะว่าว่าอยากให้รถรถบัสมาเลเซียมาเลเซียสิงคโปร์ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี้ยกะยากจะให้เลยไปถึงปทลุงถึงนครถึงกรังถึงสตูลมั่งเพราะว่าตอนนี้พอมาถึงจังหวัดสงขลาเซ็ตเนี่ยกะให้ยึดอยู่หันเลยถึงกะถ้าว่าอีไปเที่ยวจังหวัดอื่นก็ต้องชาวรถ ต้องชาวรถบัสรถปูไปทีนี้เหมือนเลาเหมือนเลาเนี่ยเราพารถไปเร็วนี่เราพารถมาจากบ้านเลาเร็วเลยถึงที่นี่รถเล่มาจอดทุ่มไว้เลยถึงรถไปรถอื่นนุ๊กเดี๋ยวมันี้นุ๊กคือล่ะอนี่เราเล่นกันโดยความเป็นจริงแต่ความรู้สึก กับตั้งความเป็นจริงความรู้สึกในส่วนของผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวกครพู่ในแวดวงทางด้านการท่องเที่ยวซึ้อตถางด้านการท่องเที่ยวที่คุณสวัสดหรือว่าลุงวัดนะครับได้ติดตามมานะครับในอยากจ่ายเงินสะพัดไปไปไปทางจังหวัดปัตตานีมั้งจังหวัดนครมั่งนะครับโดยจะเปาะรถบัสแต่ตอนนี้ก็คือทุกบล็อกไวเรียมสงนราคือทุกบล็อกไวเรียมสงครามากเขาอิจฉาสงกราคือตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามัน จังหวัดปัจจุรุ่งจั่หงวัดตังจังหว,วัดอื่นๆน,น่ะคนลยเนี่ยก็บ้านเราเนี่ยถ้าว่าไม่เอาแค่มาเลยไม่เอาแค่สิงคโปร์เนี่ยเราก็ไม่รู้เอาแค่จากไหนมาหมากมันไม่เมื่อนทางภูเก็ตทางเชียงใหม่ทางฟว่างนูเพราะว่ามันมีสนามบินดีบินตรงมาก็มีมากครับเทว่าเขาเปิดวีซา่าตอนนี้ปรีวีซ่าไม่ต้องทําวีซ่าเข้ามาได้เลยนั่นคือทางประเทศจีนเข้ามาบ้านเราไม่ต้องทำวีซ่าเล้วแต่พี่น้องแถวมาเลเซีย พี่น้องสิงกโป์ที่ก็พารถพาเรือกันมาเนี้ยเพื่อวุตเจ้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราเนี้บางที่เนี้ยเหมือนนายกจัลุ่นเนี่ยแกเองก็พยายามพลักดันเรืองของการท่องเที่ยวบางที่จะย่อมมาหลับเองจากสนามบินอนะครับมากันเป็นให้ท่านนายกพัทลุ่นทำหนังสือตอนนั้นก็นมีการประชุมมาเรื่อกันคือพยายามทํำกันถูกแบบพลักดันกันถูกอย่างเพื่อให้ปลดล็อกตรงเนี้ยให้หลดข้องหนักท่องเที่ยวเนี่ย อไปสามารถไปท่องเที่ยวได้ตามจังหวัดต่างๆได้เลยปณีน่ะเป็นรถไฟมาเลเซียนะครับตีตีทางผู้ประกอบการทางด้านปัตลุ่งนะครับกําลังวิงวนรองข้อนะครับไม่มีการปลดล็อกนะครับในส่วนของรัฐบาลนี่คือนี่คือวันนี้นะครับในที่สะท้อนได้คุยกับหลวงวัดเดียวนะครับแต่ประเด็นนึงนะครับที่ผมได้ติดตามประเด็นเขาทางผมก็มีการโรงเรียนเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในเขตเทศบาลนครนักยัยพี่น้อง ใน,นในเตเทศสับน้กนาย้ที่บรรดาหนักตรองเทียวชาวมาเลเซียทะลักข้ามามากทีเดียวนะครับ,รบด้ยวยเฉพาะความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่อ,รรอ,รองรถมาเลียอ่านี่ความเดือดร้อนก็รถมาเลียเหลาครับพี่น้องครับรถบัสมาเลเซียนะครับที่ข้ามาในวิง่งซุ้งหนักตรองเตียวตามโรงแรมและการวิ่งใายหนึ่งสต้สองสา้สามนะครับมันเกิดความขับขังรือความขับขังทําให้ การจราจรติดขัดนะครับนี่คือความเดือดร้อนจากรถบัสมาเลเซียนะครับที่พานักก่องเที่ยวเข้ามามกดท้ามไปหลามันตรงนี้ในส่วนของผู้รับิผิดชอบในเส้นทางการจราจรเนี่ยนะครับว่ารถบัสมาเลเซียรถบัสมาเลเซียจ่ายจ่ายกฎหมยายต้องแยกแยกจะรู้ผู้ตีหลักสร้างกฎหมายเหมือนกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นจราจรหรือว่าจะเป็นจราจรทางเทศบาลจราจรีนบูงขับบูบังคับกับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง จราจรผิวจ,ะะจรวา,าจรแล้วนะครับเทศบาลลาวจังหงวัดยักเราย,ากยากักษรูกฎดไม้เหมือนกันนะครับว่าพี่น้องพี่นอง g ตีชัยพี่น้องคง้งใจนะครับพี่น้องคง้งใจหวานรถบัสมาเลเซียนะครับจา่าทธิตีปิเศษเป็นปลือนะครับจ่ายกฎดไม้นงคนไหนนะครับตีข้าวมาวิงมาส่งหนักตรงเที่ยวนะครับในเทศเทศบาลนครเชียงราในคณะถี่มีรถบัสร,รถทุกๆุกรถทุกทุกพี่น้องทุกๆุกในในฮับย้ายนะครับเต้นทีจะ ไ้เข้ามาส่งหนักตรงเถียวแหละทุกๆมาส่งทาให้เบียร์สับัดในพี่นองทุกๆด้วยนะครับอื่นๆด้วยนี่คือเรื่องนึงนะครับในในมุมข้องพมติดได้รับการรองเรียนจากพี่นองทุกๆนะครับในพื้นที่เทศเยบาลนครนัย้ายรายการพีนองคนบรรเราตีชายผิวจราจรในเตี๋ยสบัดนครได้รับความเดือดร้อนกับเกี่ยวกับเรื่องข้องรถบัสมาลเซียที่มาจอย์ รับส่งหนักต่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครราชสีมาภาคไปด้วยนะครับนี่คือเราหลักเลต่ตองทิศหลักเล่ปรารกิจข้องอตำรวจท่านย้ายหลักเล่ปรารกิจข้องเทศบาลนครราชสีมาด้วยนะครับยักรู้นะครับท่านนายกนครคราชสีมานะครับพลตำรวจตรีซาคนทองหุ่นดีล่วงข้นะครับล่วงข้นะครับเลยครับเกียวรีิแจ้ยด้วยนะครับหลักเล่ตองทิศตาได้คิวแต่ใดก็เชิญผ่านทางหลวงวัดด้วยทีมงานกองอยู่แมวทีวีนะครับพร้อมที่จะไป ไอ้ทันได้ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเราวนี้นะครับเราอยกดูพี่นองก็อยกดูพี่นองตุกๆอยากดูนะครับว่าเออถ้าว่ารถคือมันเป็นบันบน,นีนะครับพอรถบัสข้ามาปั๊บพีนองตุกๆของเราากับเชื่อได้เลยนี่ขีดตะกตี้ตึ้งเป็นประโยชน์เหมือนกันดินนะครับคือรถตีข้าวมาเนี่ยตามตามตามทีเลกันนะที่ก็าปลดล็อกเอาไว้เนี่ยก็คือแล้งไงว่ารถทุกหมวดประจรที่ลงเล่ม้าอ,ออกจากหลงเล่มเราก็มีรถตุกๆของเราหรือรถหมดตไซใจในพื้นที่เนี่ย อ่าถ้าแค่คนในใจอีกไปเที่วที่มาไห้มาเรียกจ่บริการได้นะครับแต่บางที่เนี่ยเหมือนที่บกันเลยพราะว่าเขามาปั๊บบางที่เขามี้านอาหารอยู่อืองพี่น้องอาลานพี่น้องมาเลเซียที่มาทําธุรกิจอยู่ที่นี่เขาก็ะับบึ้งมาตึงโจดเลยหน้า้านครับกระต็มเม็ดราะเนื่องจากว่ารถบัสที่มันย,ยุ่ยครับแต่ที่นี่บางเองอันนี้เราเล่นกันด้วยบางเองเรามันก็มีเลยครับแต่ว่าเจ้าหน้าตีก็ไปบริการอยู่นั้นอ่า แต่ว่าการบริการนั่นเนี่ยไม่ได้บริการให้ไปจอดเป็นทีเป็นทางนครับการจอดอยู่บนทางถนนจนกระทั่งว่าบางครั้งเนี่ยเมื่นที่ทันมาเองในทุกต้องแล้วกาเต็มเลยครับคือคือเรา,าพี่น้องยากษ์ด่วนมีกฎระเบียบ้อไหนในคณะที่รถบัสไทยนะ รนบัตไทยข้ามาจอดไม่ได้นะรถบ,บ,บ,บัตมืองไทยเองนะครับแต่รถบัตมาเลเซียจอดได้ครับพี่น้องครับ<ม>นี่คือเร<ม>ื่องนึง่งที่ผมจะลาวหลงวัดโดยหลาวพีดด่น้องด,ด้วยนะครับพี่น้องทุกๆเราโาบกหลาวกราฟซิมาไอ้ในเมืองรถบัตไทยนะครับเข้ามาในเขตเทศบาลนครนั้นยนะิ่งปั๊บ,บก็จ,บ,จบที่ไหนรู้ไหมจบที่จังหวัดบกคลซ้อนั่นคือระเบียบของคนส่งเลยครับระเบียบของคนส่งจะจบที่นั่นแต่รถบัตมาเลเซียโอ้นี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับประวัติ เอาละรายการหลักได้ต้องทิ้งพักใบเต่านี้ก่อนสำหรับบางบุดบุดบ้านอดัมนะครับแต่หลวงวัดคงจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เอาเชิญเลยครับครับการเพิ่มเติมว่าวันข้างหน้าเราก็คงจะได้ไปสอบถามความเดือดร้อนของพี่น้องทุกๆนะแต่ของพี่น้องรถเครื่องหลับจางอืแต่เดี๋ยวจะไปสอบถามนายกสาคคนธงมุนีนะครับแล้วก็ไปสอบถามผู้กับผู้การกองหลวงผักกาดใหญ่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราที่ว่าพี่น้องชาวบ้านเขาคงใจเนี่ย เราอีต่ตปหน้าตรงนี้ให้กับชาวบ้านความมันปือวันนี้รายการหลักเล่ท่งทิ้นกาเวล่าเม็ดเหลวนะนะครับเราก็ให้มาเก็ดนึับถึงกันมันหลังเรืออยู่เย็นนึงถึงกันเลยเราเอ,องทุกคนปน้าวาหยุดปักไว้เพียงเขนี้ขอ,อรนับวันนี้ก็อนุญาตล่ากานผู้ชมไปก่อนพอกันเราเทปหน้าเราไปตำบลไหนอ,อีไปยาเคย พี่น้องคอยติดตามชมท้านยุยแมวมีเดียวันนี้ผมลวงวัดผมบังบุรบุรบัติอดัมครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันไหมโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับมัสลามอะไรกุมบาเอากมาทุลลอบะเระกาตุ